หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ข้าพเจ้าจะขอกราบไหว้สัมภเวสีไว้เป็นการขี้การเยี่ยวใส่ลำคลองก็ดีเขาได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมและเวลาโทษให้แก่ทุกคนด้วยเทิน
คนเราอะนะ รู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย จะคิดมากไปทำไมอะ
หลวงพ่อช่วยผมด้วยหลวงพ่ออีสาเมียผมมันตายแล้ว
คนตายไปแล้วก็อยู่คนละโลกกับเรา ปล่อยวางซะบ้างเถอะโยม
เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอน นี่ขนาดต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่ มันยังมากระหนุ่งกระหนิงกัน
นอนลง
ยังไม่ง่วงค่ะอาจารย์
หมายถึงให้นอนลงอาจารย์จะทำพิธี ที่บ้านนอนอย่างนี้เหรอ
จะจัดงานให้กับวัดนะ
วัดเราได้จัดงานมานานแล้ว
จะเอาไอ้ไข่เนี่ยขึ้นไปโชว์เวทีเลย
อีโฟดิฟีดิซีดี ทำไทยไง
ทำทำไม
หุ่นตัวเนี้ยศักดิ์สิทธิ์บิดตรงไหนก็ต้องเจ็บปวดตรงนั้น บิดซ้าย ซ้ายนี่ซ้าย
ไปไหนอ่ะ
อันนี้มันขวา
คนในหมู่บ้านพูดถึงไอ้คนชื่อมาด
ไอ้มาดมันเป็นคนยังไงวะไอ้ตอง
กูไม่รู้เรื่องทำไมอ่ะ
กูกับใคร นี่อาจารย์เป็นลูกศิษย์
เขาไม่ใช่ผม
พามันไปเช็คสมอง
ไม่ใช่มันฆ่ามัน
รีบพามันไป
เฮ้ยกูจะไปมึง
ไปก่อนที่กูจะเป็นแทนมัน
ฉันล้อเล่นหลวงพ่อ ฉันยาฆ่าเชื้อสักเม็ดใหม่ ช่วยได้
อาแปะกดเต็กหนึ่งห่อ
เมื่อวานลือซื้อไปแล้วนะหรือเก็บมาแล้ว
ว้ายกดเต็กนะไม่ใช่ขนมปัง
พอดีผมขายที่ได้ครับหลวงพ่อก็เลยเอาเงินมาทำบุญครับ
ขายที่นาได้
ที่นอนครับพอดีเอาไปตากแดดแล้วแมวมาเยี่ยวรถเหม็นไปหมดเลยครับ นอนไม่ได้ก็เลยขายทิ้งไป800
เฮ้ย เช้าเม็ดกลางวันเม็ดเย็นเม็ด
ไอ้นี่อะไรตัวอะไรเนี่ย
มอม้าค่ะ
ตาไม่ค่อยดีไม่ใช่ยอยักษ์นะ
มอม้า
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ